อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับการสมัครเรียนที่แคนาดาระดับมัธยมนะครับ มีพ่อแม่ผู้ปกครองถามผมมาเป็นจำนวนมาก แล้วก็ถามถามน้องทีมงานด้วยนะครับว่าถ้าจะไปเรียนที่แคนาดาระดับมัธยมเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับ ก็อันดับแรกก็คือว่าต้องอ่าเตรียมเกี่ยวกับผลการเรียนของน้องในระดับอ่าที่ก่อนหน้านั้นอย่างเช่นถ้าจะไปเรียนม สี่ ต้องมีเกรดม สาม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ผลภาษาอังกฤษที่เอามาแนบแต่ไม่จำเป็นนะครับ ถ้าน้องยังไม่มีผลคะแนนภาษาอังกฤษก็สามารถที่จะสมัครไปเรียนได้นะครับ ทางทางโรงเรียนก็จะมีการจัดหลักสูตรให้ตรงกับน้องเองนะครับ เรียนเริ่มเรียนกันยายนจะสมัครเมื่อไหร่นะครับ ควรจะสมัครเนิ่นๆสำหรับโรงเรียนที่แคนาดาโดยเฉพาะประมาณถ้าเราสมัครต้องการเรียนประมาณกันยานะครับซึ่งเป็นเทอมแรกของปี ควรสมัครประมาณปลายปีที่แล้ว หรือว่าช้าสุดก็ประมาณมีนาหรือเมษาเป็นอย่างช้าสุด เพราะโรงเรียนดังๆส่วนใหญ่จะกันเยอะมาก คลาสเขาไม่ได้ใหญ่มากเหมือนที่เมืองไทยนะครับ จะเรียนอยู่แค่ประมาณสักไม่เกิน ยี่สิบ คนต่อคลาส ฉะนั้นสมัครแต่เนิ่นๆนะครับค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด แสนต่อปีนะครับ ซึ่งถือว่าถูกมากถ้าเปรียบเทียบกับหลักสูตรอินเตอร์ที่ประเทศไทยบางโรงเรียนนะครับ ก็สนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้เกี่ยวกับเงื่อนไขการสมัคร เวลาเวลาการสมัครรวมไปถึงโรงเรียนต่างๆที่รับนักเรียนไทยนะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ